บุคคลที่ตาบอดมองไม่เห็นความสุขสว่างของดวงจันทร์ของดวงอาทิตย์ บุคคลที่มองไม่เห็นความสวยของดวงจันทร์ตะปุ่มตะป่ำของดวงจันทร์ บุคคลที่มองไม่เห็นความสว่างของดวงอาทิตย์ หรือไม่มองหรือมองไม่ครบ บุคคลที่ไม่เห็นถึงบุคคลคนนั้นในครบทุกด้านเนี่ยล้างจานยังต้องล้างด้านหลังเลยใช่ครับนั่นแหละเราเห็นคนคนหนึ่งที่มีความผิดมีความเลวร้ายเราเห็นข้างหลังเขาไหมเราเห็นข้างๆหรือเปล่าเราได้มองจากข้างบนหรือเปล่าเราได้มองจากข้างล่างไหมเราไม่เห็นนึกออกไหมฮะคนที่บริสุทธิ์ดีงามที่เราเราคิดคิดว่าบริสุทธิ์ดีงามเราเห็นครูบาอาจารย์คนนั้นงดงามมากเลยจากจริวัตรนู่นนี่นั่นก็ว่าไปเราเคยเห็นด้านหลังด้านข้างตะแคงซ้ายตะแคงขวาด้านบนด้านล่างแล้วหรือยังเพราะฉะนั้นความสุขสว่างความบรรเจิดของแสงสว่างเช่นดวงอาทิตย์หรือของครูบาอาจารย์หรือในสิ่งที่มันดำมืดไม่ดีก็ตามเนี่ยมันเป็นความผิดของสิ่งสิ่งนั้นหรือของเราเองที่มองไม่เห็น นึกออกไหมฮะจริงๆแล้วอ่ะบางทีเนี่ยมันก็เป็นของมันอย่างนั้นนะถูกไหมเราก็ไม่ได้ไปรู้หรอกว่ามันคืออะไรยังไงอ่ะแต่เราไปตัดสินในสิ่งที่เราเห็นด้านหน้าว่าอ๋อคนคนนี้เดินมาวันหนึ่งเขาเคยทำแบบนี้กับเราแปลว่าเขาต้องเป็นแบบนี้แต่เราไม่ได้เห็นระหว่างการเดินมาแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงของบุคคลคนนั้นสิ่งสิ่งนั้นสรรพสิ่งต่างๆว่ามันมีหลายมุมหลายมุมหลายเยอะแยะที่เรารู้เราเห็นถ้าเข้าใจตรงนี้แปลว่าเราจะเข้าใจว่าคนที่มองไม่เห็นความสว่างของดวงอาทิตย์ไม่ได้เป็นความผิดของดวงอาทิตย์ แต่มันเป็นความผิดของบุคคลเราเองที่เราไปเห็นแล้วเราก็ไม่ได้เห็นมุมอื่นเราก็ไปตีความตัดสินว่าเขาเป็นแบบนั้นเขาเป็นอย่างนี้สว่างอย่างนั้นมืดแบบนี้ใช่ไหมฮะ นั่นแหละคือคำตอบของการที่บอกว่าเราไม่รู้หรอกว่าคนคนนั้นเป็นอย่างไรคนคนนั้นดีงามอย่างไรก่อนที่จะมาเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ยเป็นต้นในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มีหลากหลายมุมมองเขาไม่ได้ผิดเราเองต่างหากที่ไปมองในมุมมุมหนึ่งของเขาแล้วก็ตัดสินว่าเขาต้องเป็นแบบนั้น โอเคไหมฮะ